สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการหนองโสนบ้านเราค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านในเรื่องของกฎหมายอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับ เท้าความก่อนดีกว่า เมื่อเราโดนฟ้องต้องทำยังไงบ้างนะคะ หากคุณได้รับหมายศาลไปที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเซ็นรับเอง หรือว่าจะมีหมายศาลมาแปะไว้ที่หน้าบ้านนะ เราจะต้องทวนก่อนว่าชื่อตรงไหม ถูกต้องไหม ข้อหาอะไรบ้าง เนื่องจากแต่ละข้อหาก็จะมีวิธีการดำเนินการเนี่ยแตกต่างกันไป แต่เราจะมาพูดถึงภาพรวมกว้างๆกันดีกว่านะคะ เมื่อคุณได้รับหมายศาลแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณเซ็นรับเองหรือว่าได้แปะหมาย มันก็จะเขียนไว้ข้างหน้าหมายเลยค่ะว่า นัดไปศาลวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นคดีผู้บริโภคหรือว่าคดีทั่วไป เขาก็จะให้มีการสืบพยานยื่นคำให้การหรือว่านัดไกล่เกลี่ยในวันเดียวกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคดีแพ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหน้าที่เพิ่มก็คือยื่นคำให้การในกรณีที่คุณเป็นฝ่ายจำเลยและอยากจะโต้แย้งสิทธิ์นั่นเอง คราวนี้การยื่นคำให้การมันก็จะแบ่งเป็น2ห่วงเวลาอีกเหมือนกัน แบ่งตามอะไร แบ่งตาม1หากคุณเซ็นรับคุณต้องยื่นคำให้การภายใน15วันตั้งแต่คุณเซ็นรับ แต่ถ้าคุณกลับบ้านไปมีหมายมาแปะไว้ที่บ้าน บวกไปเพิ่มอีก15วันเป็น30วันนับแต่ที่คุณได้มีหมายมาปิดนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการยื่นคำให้การเนี่ยหากคุณทำเองมันก็จะยุ่งยากแล้วก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับหมายศาลแล้ว คุณควรจะให้ทนายหรือว่าให้ผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาดูก่อนเพื่ออะไรบ้าง เพื่อที่คุณอาจจะโต้แย้งคำฟ้องก็ได้ อย่างเช่นสัญญาเงินกู้ สัญญาเงินกู้คุณได้มีการกู้เงินกันจริงๆ แต่ตอนที่คุณไปกู้เนี่ยคุณกู้แค่ 30,000 บาท แต่ในสัญญาที่เขาฟ้องร้องคุณกลายเป็น 300,000 บาทหรือ 3 ล้านบาท ก็คือว่ามีการตกแต่งเติมเลขศูนย์ลงในสัญญา เพราะฉะนั้นก็คุณก็สามารถยื่นคำให้การเข้าไปแก้ไขคำฟ้องได้ว่า ดิฉันได้กู้ยืมเงินจากคุณจริงๆ แต่วันนั้นกู้เงินเพียงแค่ 30,000 บาทนะ ขอปฏิเสธตามฟ้องว่าที่คุณฟ้องมา 3 ล้านบาทไม่ใช่ ที่จริงกู้เงินแค่ 30,000 บาท ก็จะเป็นข้อต่อสู้กันที่จะไปต่อสู้กันในชั้นพิจารณาคดี แต่ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคหรือว่าคดีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด คดีไฟแนนซ์รถ คดีผ่อนรถทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่นัดแรกที่เขาไปก็คือเจรจาไกล่เกลี่ยกันนั่นเอง และมีคนมาถามว่าทนายมีคนบอกว่าได้รับหมายศาลแล้วไม่ไปศาลก็ไม่เห็นเป็นไร บางคนได้รับหมายศาลมาแปะที่บ้านหรือว่าอาจจะเซ็นรับเองตั้ง 2-3 คดีแล้วเขาไม่ไป ทุกวันนี้เขายังเห็นเขาใช้ชีวิตอย่างปกติทั่วไป เรามาพูดถึงผลเสียก่อนดีกว่า ถ้าคุณได้รับหมายศาลแล้วแต่คุณไม่ไปหนึ่งเลยคุณจะเสียสิทธิ์ในการโต้แย้งข้อเท็จจริง หรือว่าคุณอาจจะเสียสิทธิ์ในการรักษาผลประโยชน์ได้ เพราะอะไรบ้าง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยค่ะ หากคุณได้รับหมายศาลคุณไปศาลอย่างน้อยอ่ะหากคุณผิดอ่ะก็ไปยอมรับผิดซะมีอะไรไกล่เกลี่ยกัน อย่างน้อยศาลเขาก็เห็นถึงความจริงใจว่าไอคนนี้มันทำความผิดแต่มันก็ยังไม่หนีไม่หายไปไหนมันก็ยังมาศาลมาคุยกัน 2 คือหากคุณไม่ได้ผิดตามที่เขาฟ้องเนี่ยการรักษาสิทธิ์ของคุณก็คือคุณเนี่ยไปปฏิเสธฟ้องซะ หากคุณไม่ปฏิเสธฟ้อง ศาลอาจจะพิจารณาพิพากษาตามฟ้องก็ได้ เนื่องจากฟ้องบางคดีนะคะ เช่นคดีผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ศาลเขามีอำนาจในการพิจารณาคดีตามเอกสาร เช่นสัญญาเงินกู้ เซ็นสัญญาต่างๆไปเนี่ย ศาลเขาแค่ต้องการสัญญาเงินกู้ และยิ่งคุณไม่มาอีก ศาลเขาก็อาจจะพิจารณาพิพากษายอดเต็มเลยก็ได้ เช่น กู้มา 30,000 บาท แต่ความจริงคุณอาจจะส่งไปบ้างแล้ว แต่โจทก์เนี่ยหรือว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ฟ้องมายอดเต็ม เห็นไหมหากคุณไม่ไปศาลเนี่ยคุณก็โต้แย้งไม่ได้เลยว่าอ้าวศาลคะดิฉันก็ส่งไปบ้างแล้วนะคะเขาปล่อยกู้มา 30,000 บาทแต่เขาเก็บดอกรายวันวันละ500วันละ100เนี่ยฉันส่งไปทุกวันเลยจนมันเกินต้นไปแล้วค่ะเขายังมาฟ้องร้องอีก หากคุณไปศาลคุณก็ยังสามารถพูดแบบนี้ให้ศาลเชื่อหรือว่าอาจจะมีการไกล่เกลี่ยเรื่องยอดกันก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ไปศาลแล้วคำพิพากษามันออกมาเนี่ยมันก็ออกตามเอกสารหรือว่าออกตามสัญญาที่โจทก์เขาฟ้องร้องเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นไปศาลดีกว่าไม่ไปแน่นอนค่ะแล้วมาที่คำถามว่า แล้วทำไมบางคนไม่ไปศาลไม่เห็นเป็นอะไรเลย เนื่องจากว่า ในคดีแพ่งนะคะน่าจะเป็นในคดีแพ่งที่ทำให้พวกท่านคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยอาจจะถูกออกหมายเรียกหรือหมายจับได้ในกรณีที่ไม่ไปศาลแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งฟ้องเรื่องเงินปกติฟ้องเรื่องบัตรเครดิตคดีเงินกู้หนี้กยศต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเงินเนี่ยที่เขาไม่ไปศาลแล้วไม่เป็นอะไรเนื่องจากว่า หากศาลมีคำพิพากษา ออกมาให้คุณชำระหนี้แล้วคุณไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยให้เจ้าหนี้ยึดเนี่ย เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ไอ้คำว่าไม่เป็นไรของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่เป็นไรในระยะสั้นๆเนื่องจากอะไรเนื่องจากคำพิพากษาที่ออกมาแล้วเนี่ยค่ะเขาสามารถบังคับคุณได้ถึง10ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อหมายศาลมามีคำพิพากษามาเจ้าหนี้อาจจะไม่ฟ้องยึดทรัพย์หรือบังคับคดีคุณเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้เพราะว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากเวลามันต้อง10ปีเนี่ยเขาอาจจะปล่อยให้คุณตายใจ ปล่อยให้คุณมีรถมีบ้าน มีเงินเดือนเข้า มีเงินเดือนในบัญชี แล้วเขาค่อยไปสืบทรัพย์แล้วยึดทรัพย์คุณภายหลังก็ได้ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาให้โอกาสเจ้าหนี้ถึง 10 ปีด้วยกันนะคะ ในการฟ้องยึดทรัพย์หรือบังคับคดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราได้รับหมายศาลแล้วอ่านก่อนเลย เขานัดไปวันไหนบ้าง เขานัดไปวันไหนอะคุณไปตามนัด เรามาดูว่าหากเราไปตามศาลนัด โดยที่ไม่มีทนายเนี่ยคุณต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าไปตามศาลนัดเนาะแล้วก็เอาหมายศาลไปดูที่หน้าศาลว่าเลขคดีคุณเลขคดีที่เท่าไหร่ เราก็ไปดูสมมติออ่างเอ้ยพอหรือพอพาน 28/2566 อันนี้คือเลขคดีออ่างนี่ก็คือคดีย่อมาจากคดีอาญา 26 นี่คือเลขคดีทับ 2566 ก็คือฟ้องร้องในปี 2566 นั่นเอง เมื่อคุณดูเลขคดีแล้วทราบเลขคดีแล้ว คุณไปดูหน้าบอร์ด บอร์ดก็จะตั้งไว้ที่หน้าศาล คุณก็ไปดูว่าออ่างหรือพอพาน 26 หรืออะไรต่างๆของคุณเนี่ยเขาอยู่บัลลังก์ไหน คุณก็ไปดูอ้าวอ๋อนี่มันขึ้นอยู่บัลลังก์ที่2เนาะบัลลังก์ที่2พอคุณเข้าศาลไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ เพราะว่าด่านแรกกว่าที่คุณจะเข้าศาลได้ คุณต้องผ่านประตูก่อน ประตูอัตโนมัติที่สแกนอุปกรณ์ต่างๆ ว่าคุณพกอาวุธปืนไปไหม คุณพกมีดไปไหมหรือคุณพกอาวุธที่สงครามหรืออาวุธที่จะก่ออันตรายเข้าไปไหม ก็จะมีพี่ผู้ที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่หน้าศาลนะคะ เขาก็จะตรวจสอบบนตัวคุณ เปิดกระเป๋ามีพกอะไรไปไหม แล้วก็บัตรประชาชนยื่นให้เจ้าหน้าที่ ยื่นเมื่อไหร่เพื่อที่จะเจ้าหน้าที่นำบัตรประชาชนเนี้ยค่ะ ไปยืนยันตัวตน คุณเนี่ย ตัวตนชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนตรงกับบัตรประชาชนที่ยื่นไหมพอยื่นไปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาบัตรนั้นเสียบเข้าเครื่องเพื่อเป็นการลงทะเบียนนั่นเอง ในกรณีที่เป็นโจทก์หรือจำเลย แต่ในกรณีที่หากคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี แต่อยากจะไปเป็นเพื่อนเขาเฉยๆลืมบัตรประชาชนทำยังไงดี สามารถเข้าศาลได้ไหมไหนๆฉันก็มาถึงศาลแล้วลืมบัตรประชาชนมาคุณก็เข้าได้ค่ะ แต่คุณต้องลงทะเบียนโดยการกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็เขียนชื่อเพื่อเป็นการระบุตัวตนนั่นเอง พอเข้าไปยังศาลและไปถึงหน้าบัลลังก์เสร็จปุ๊บ คุณก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในศาลหรือว่าที่อยู่ในบัลลังก์ว่า คุณมาคดีเลขที่นี้นะพพาน66ออ่าง 28/2566 อะไรก็ตาม คุณเป็นฝ่ายไหน คุณเป็นฝ่ายโจทก์หรือคุณเป็นฝ่ายจำเลย แจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบให้หมด แจ้งด้วยว่าคุณมีทนายมาไหมหรือคุณไม่มีทนายมา พอเจ้าหน้าที่รับทราบคิวจากคุณแล้ว รับทราบว่าคุณมาคดีนี้นะ เขาก็จะนำเอกสารทั้งหมดเพื่อที่จะเสนอศาลแล้วคุณก็นั่งรอในบัลลังก์ขั้นตอนการที่รอในบัลลังก์หรือว่าในห้องพิจารณาคดีเนี่ยค่ะเขาก็จะให้คุณปิด เครื่องสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดเครื่องโทรศัพท์ ห้ามถ่ายรูป ห้ามอัดเสียง ห้ามใช้โทรศัพท์ ระหว่างที่อยู่ในห้องพิจารณาเป็นอันขาดนะคะ และเมื่อคุณเข้าห้องพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วศาลท่านลงมา คุณก็ต้องลุกขึ้นยืนเพื่อทำความเคารพศาล หลังจากนั้นท่านก็จะบอกให้คุณนั่งลง พอคุณนั่งลงเสร็จปุ๊บ พอถึงคิวของคุณแล้วศาลก็จะเรียกออ่าง 26 อ้าว คดีระหว่างนายกกับนายขอในข้อหาอะไร คุณก็ลุกขึ้นยืน ก็บอกว่ามาในฐานะโจทก์หรือมาในฐานะจำเลย หากเป็นคดีผู้บริโภค หรือว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตหนี้เงินกู้ต่างๆเนี่ยค่ะ ในนัดแรกคุณสามารถยื่นคำให้การหรือว่าขอเจรจาไกล่เกลี่ยยอดหนี้ได้ เช่นอะไรบ้าง ก็คือว่าคุณเป็นหนี้เงินกู้เขา 30,000 50,000 หรือหลักแสนก็ตาม ในฐานะจำเลยคุณอาจจะบอกเจ้าหนี้ว่า คุณคะดิฉันเนี่ยเป็นหนี้คุณตามยอดนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ขอผ่อนเป็นรายเดือนได้ไหม ถ้าเกิดจะเอาเป็นเงินก้อนเนี่ยดิฉันไม่สามารถหาให้คุณได้ขนาดนี้ คุณก็ขอเจรจาไปว่าเงินก้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสะดวกที่จะหาทนายไป มันจะดีต่อตัวคุณมากเลยค่ะ เพราะอะไรบ้าง เพราะหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยจะช่วยคุ้มครองสิทธิ์และรักษาประโยชน์ของคุณที่อยู่ในห้องพิจารณาให้ได้มากที่สุด และช่วยดูเรื่องสัญญาด้วย สัญญาฟ้องมาเกินอายุความไหม อายุความหนี้บัตรเครดิต 2 ปี สัญญาเงินกู้ 10 ปี แบบผ่อนเป็นรายเดือน 5 ปี ต่างๆเนี่ยค่ะอายุความมันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายเขาช่วยดูได้ว่าเอาสัญญามาตั้งแต่ตอนนี้แล้วนี่ มันฟ้องสัญญาคุณทำตั้งแต่ปี 40 แล้ว นี่มันปี 66 แล้วสัญญามัน 20 กว่าปี หรือว่ามันนานมากๆแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะขาดอายุความเจ้าหนี้เนี่ยสามารถนำมาฟ้องได้ แต่เราเนี่ยต้องต่อสู้เรื่องอายุความ ถึงจะไม่ต้องจ่ายยอดนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปคุยขอเจรจาไก่เกลี่ยยอดหนี้แล้ว เจ้าหนี้ยินยอมเราก็จะมีการเซ็นเอกสาร เซ็นเอกสารอะไรคะทนาย เขาเรียกว่าสัญญาประนีประนอมยอมความกันนั่นเอง สัญญานี้นะคะ ถ้าทำในศาลเขาก็จะเรียกว่าสัญญาประนีประนอมยอมความในศาล ในเนื้อหาก็จะระบุว่าคุณยินยอมที่จะชำระเงินรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ เป็นกี่งวด กี่ปี ดอกเบี้ยเท่าไหร่ และหากคุณผิดนัดไม่ยอมชำระเงิน เจ้าหนี้สามารถยึดทรัพย์บังคับคดีหรือฟ้องบังคับคดีคุณได้ในทันที เพราะฉะนั้นเมื่อจบเมื่อได้คำพิพากษาไป และคุณไม่ยอมส่งตามสัญญาประนีประยอมยอมความ หรือไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาในส่วนที่เป็นตัวเงิน คดีมันไม่ได้จบเท่านี้นะคะ คดีมันไม่ได้จบที่เจ้าหนี้ถือแค่คำพิพากษาใบเดียวนะไม่ใช่ เจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ดำเนินกระบวนพิจารณาความต่อได้คืออะไร คือว่าเขาสามารถใช้ เอกสารคำพิพากษานั้น หรือว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น ไปฟ้องบังคับคดีของคุณได้อีก แล้วก็ถามว่าบังคับคดีคืออะไรคะทนาย บังคับคดีคือในกรณีที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสามารถไปสืบค้นได้ว่าคุณมีชื่อเป็นเจ้าของบ้านไหม มีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ มีชื่อเป็นเจ้าของรถมอไซค์ มีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินไหม หรือว่าคุณมีเงินเดือนที่มากกว่า 20,000 บาทขึ้นไปไหม คือเขามีสิทธิ์ที่จะสืบค้นประวัติคุณ สืบค้นทรัพย์สินคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณมีชื่อในที่ดิน มีรถ มีบ้าน มีเงินในธนาคารเนี่ย เจ้าหนี้สามารถใช้คำพิพากษานั้นน่ะไปยื่นขออายัด อายัดแล้วทำยังไงต่อ อายัดแล้วนำเอารถนั้นเนี่ยขายทอดตลาด เอาที่ดินขายทอดตลาด เอาบ้านขายทอดตลาด ได้เงินเท่าไหร่เอาไปชำระหนี้หมด แล้วก็มีคนถามว่าทนายแต่ฉันน่ะเป็นหนี้แค่ 50,000 นะ แต่บ้านฉันเนี่ยมันหลังใหญ่ ที่ดินฉันเนี่ยมีเนื้อที่1ไร่2ไร่ มันจะเกินไปไหม ฉันเป็นหนี้แค่ 30,000 ต้องมาขายบ้านขายรถใช้หนี้เนี่ย ไม่เกินไปค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์สินของคุณขายทอดตลาด แต่หากนำเงินมาชำระหนี้แล้ว เงินเหลือเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับกลับคืน แต่ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มแน่นอนค่ะ การที่คุณจะเสียบ้านไปทั้งหลังเนี่ย บ้านไม่มีแล้ว เหลือแต่เงินที่ได้ทอนมาจาก การชำระหนี้เนี่ย สมัยนี้บ้านหนึ่งหลังที่ดินหนึ่งผืนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ ซื้อหากันได้ง่ายเนาะ เมื่อคุณได้รับหมายบังคับคดีแล้ว ขั้นตอนนี้ก็ยังสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นขอเตือนกันอีกทีเนาะเพื่อรักษาสิทธิของคุณเองก็คือ เมื่อคุณได้รับหมายศาลแล้วคุณควรจะไปตามศาลอย่างน้อยคุณก็ไปรักษาสิทธิ์ของตัวเอง และอย่างน้อยคุณก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเกร็ดความรู้ในด้านกฎหมายก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ในคลิปหน้านะคะดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์จะนำเอาความรู้ดีๆ หรือว่าจะนำสิ่งดีๆอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ติดตามได้ตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ